อ้าวนี่ นี่ นี่นี่นี่
ได้มาแล้วครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวมาพบกับผมบองชายนายตัวดำครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปหาจับเขียดกันนี่วันนี้มีฝนตกเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามืดมากนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจับเขียดครับเดี๋ยวเราจะไปกินกุ้งกินหมูกระทะกันก่อนดีกว่านะครับค่อยไปจับเดี๋ยวกินเสร็จก่อนนะครับค่อยไปจับถึงจะมีแรงจับนะครับวันนี้มาที่อ่างเตยอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่ามามืดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดึกๆซะหน่อยครับเดี๋ยวจะไปตามจับเขียดกันนะครับที่นี่เขียดมันหลายครับพี่น้องนี่นะครับ
มามากำลังแซ่บเลย
นี่ คนนี้โอ้โหคนนี้นะครับผอมๆอยู่นะครับดูครับ
อือหือ
ขอคำที่อร่อยอร่อยหน่อยดิ
อือหือ
เป็นไงครับ
อร่อยจ้ะ
นี่ นะครับนี่คนนี้ เห็นอีกแล้วครับ
โลเหมือนเดิม
คือเก่าครับพี่น้อง
อยากเจอต้องมาที่นี่
อยากเจอครับต้องมาอ่างเตยครับกระท่อมกลางน้ำอ่างเตยนะครับนี่วันนี้ก็ เป็นวันเกิดของคุณน้อง
นี่คนนี้เจ้าของวันเกิดอยู่นี่
แล้วเต้ก็ฉีกผักใส่
นี่
ผักบุ้งผักอะไร
เขาก็เลยมาได้จังหวะพอดีนะครับวันนี้ Happy Birthday to you นะครับ
นี่ให้พาไปถ่ายสับปะรด
ของคุณน้องนี่ฮะ บรรยากาศไม่มีใครครับมีแต่พี่กับน้องนะครับ นี่นะครับ อุ้ยไส้กรอก
ลวกปาก อ้าม โอ้โห
อุ้ย
คำใหญ่
ดูคำใหญ่
เอาเลยตามสบายเลยไม่ต้องห่วงตาหรอกแต่ตาอยากไม่ตาจะกินเองหรอก
แบบจัดหนักจัดเต็ม คี ไม่ถูกด้วย นี่
ตา
อ้าม
นะครับ
อยากจะให้จับให้หรอก
อืม
ครับ
แล้วแต่เมนูจะชอบเลยครับ
แล้วแต่เมนูครับอันนี้เป็นเมนูเนื้อนะครับเป็นชอบลวกๆครับคนนี้
ทั้งกุ้งย่างทั้ง ต้มเปื่อยดี
เพราะว่าดูหน้าตาเขาจะ
ลวก
ลวกๆ
ไม่ลวกก็ต้มเลย
นี่ครับเพื่อนครับ
วิ่งอย่าไปไล่ เขาเรียกเขา
เนี่ย
อ้าม อือหือ
ตาตอนยังวัวตาเป็นเสือเขาให้ตาเป็นเสือจะไม่ใช่เสือไปคนไปกินหรอก
มุน น้ำปลา ผักเขาบอกว่าไม่ต้องลวกได้นะผักให้กินเลย
ตัวตาเอง
มีวิตามิน
อร่อยไหม
บัดเดี๋ยวจะหูหมองนะ
เออจะนั่งจอทีนี้ไม่ต้องไอ้นี่แล้วไม่ต้องซื้ออะไรมาหั่นแล้ววะ ซื้อทุกอย่างสำเร็จ
คิดโต
ซื้อเนื้อโคขุนเพชร
กุ้งก็มีนะกุ้ง
ผมจะจอด
มี
แกะก็มีนะ
หลานทั้งพี่
เธอ
อืม
นะครับ
กุ้งแกะเลยก็มี
ถ่าย
โอ้ย
แม่ตอนแรกจะเอากุ้งแกะนึ่งแป้งเอามาย่าง
เดี๋ยว
ใช่
โอ้โห
อิ่มแล้วจะพาไปจับเขียด เดี๋ยวเราจะรู้นะครับว่า
นึกว่าพาครับ
เขียดที่นี่มาเยอะนะครับ
นึกว่าจะพาไปนอน อิ่มแล้ว
เดี๋ยวเราแกะ
อิ่มแล้ว
กุ้งก่อนครับเนี่ยกุ้ง สดมากเนื้อแน่นๆนะครับมานี่เขาบอกว่า
ของเบิร์ดใส่ทีเดียวเบิร์ดไม่ตีไข่เพิ่มนะ
เมืองฉะเชิงเทรานะครับเมืองแปดเลี้ยวเนี่ยกุ้งเยอะเพราะว่ามันดงกุ้งนะครับ เนี่ยนะแต่แกะมันก็ เนื้อก็แน่นๆนะครับ
แน่นจริงหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหน้าจั๊วเลย
เออใส่น้ำ
เนี่ย น้ำจิ้มนะครับก็กินรวมๆเนี่ยนะ
มา
เดี๋ยวก็กินหัวมันก่อนเดี๋ยวมันกินหนวดมัน
อื
น้ำมักมัน โบนี่น้
แล้วกินผักสดตามได้
ำมักมันเตะ
อืม
อร่อยกว่าที่ลุงชายไปซื้อเป็นกิโลเนาะ
อ้าวมาเลยครับเพื่อนๆครับอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาจับเขียดกันครับวันนี้โอ้ยบรรยากาศ เนี่ยมีแสงจันทร์ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ ไปเรียกทุ่งอะไรนะครับที่นี่ ทุ่ง ขาวก้นห้อยเหรอนะ
ใช่ครับ
เอาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเราเตรียมเบ็ดเตรียมไฟแล้วนะครับ ตรงไหนดี เดี๋ยวครับนี่นะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้ฝนมันจะตกมาหน่อยๆเวลาในขนาดนี้โอ้ยกี่ทุ่มแล้วเนี่ยดึกแล้วนะเนี่ย เขียดมันจะออกปะเนาะ
ต้องรอลุ้นนะครับ
หุย เนี่ย มีเสียงกบเขียดร้องด้วย มาตรงนี้ครับ อุ้ยนู่นตัวใหญ่นะครับนู่น คืออะไรวะเนี่ย นก
บินไปแล้ว
เรามาหากันดูนะครับเพื่อนครับ มันจะมีให้บ่น้อบ่เนี่ย ปกติถ้ามันมีฝนตกหน่อยๆแล้วมันไม่ค่อยออกแล้วครับ กบเขียดเนี่ย ฉันเดินคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ น่าจะมีน้องนางสักคนมาเดินเคียงข้างฉัน เฮ้ยวันนี้นางเอกก็ไม่ได้มาด้วย บรรยากาศทำไมมันเป็นอย่างนี้ เรื่องนี้มันรอยเท้าช้างนี่ครับ มันรอยช้างนี่หว่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยพี่น้องครับ นี่มีช้างด้วยเลยนี่ อ้าวดูครับเพื่อนมีรอยเท้าช้างจริงนะครับที่นี่เนี่ย เพิ่งมาอุ้ยน่าจะไม่เกิน2 วันมั้งเนี่ยหลุมเบลอเบล่าเนี่ยครับเนี่ย เฮ้ยหรือว่าเราจะไปตามจับ ช้างดีกว่าเนี่ย จริงๆนะเพื่อน อียะเอาแล้ว ต้องส่องดูรอบๆด้วยนะครับนี่ นั่น เอาแล้วครับพี่น้องเอ้ยไปดิโอ้ยเนี่ยมาเล่น อ้อยตรงนี้สิเนี่ยเห็นไหมน่ะ
ป่าอ้อยอยู่
อ้าวโอ้ยเราจะไปจับกบหรือจะจับลูกตามจับลูกช้างดีเนี่ย นี่ไงใช่ไหม นี่
ลาบเลยตอนนี้
เป็นฝีมือของท่านเลยนะเนี่ย อุ้ย เอาแล้วสิเฮ้ยนั่นเจอแล้ว นั่นเขียด นี่ครับเพื่อนครับ อ้าวนี่
ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
ได้แล้วโอ้ย เอาเร็วเว้ย เดี๋ยวโดนก่อนครับ อ้าวนั่นเลยครับเพื่อนมาแล้วเฮ้ยมีจริงมีจริงครับใส่เข้าไป ปาบ โอ้ย ต้องถอด นั่น ตัวครับ เพิ่งโดดไปไหนนี่ นี่ครับเพื่อนครับ ปั๊บมา เป็นยังไงโอ้ยมีมันครับพี่น้องครับมันด้วยครับด้วย อันนี้ของจริงครับของจริง ไม่ใช่ของเทียมนะครับ ดูก่อนครับดูก่อน
ต้องดูตามันครับ
ดูตาแล้วดูใหญ่
ดูตา <laughs> ตาแดงๆ
อ้าว โอ้ตาแดงๆนั่นอุ้ยเยอะเฮ้ย นี่มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ครับเพื่อนครับนี่
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
อุ้ยไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยปุ๊บปุ๊บอุ้ยไปแล้ว เอาแล้ว ฮึบ เฮ้ยมันไปตรงไหนแล้ว
อยู่ตรงนี้ครับ
ไหนครับ อุ้ย
ไม่น่าจะอยู่
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
เฮ้ย ได้เดี๋ยวตามต่อครับ ตามมาดูกันต่อครับเพื่อนๆครับ มาด้วยครับพี่น้องเด้อ มาหาเบิ้ง อุ้ยมีอีกนี่ จะต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า ขึ้นโดดไปแล้วปุ๊บ เอาแล้ว
นี่
รอก่อนนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ทันนะ ไปแล้วครับไปแล้ว
นี่โต๊ะ
ตับ อ้าวนี่เป็นไง
จะครับ
นี่พี่เขียด เจอบองชายแล้วหนาว เดี๋ยวนี้เนี่ยแบบ สดชื่น มา โอ้ย จริงๆแล้วเขียดพวกนี้นะครับ ถ้า อากาศมันจะร้อนๆครับเขียดจะอ่อนนะแต่พอดีวันนี้มันมีฝนตกมาหน่อย
กระโดดมาดิครับ กระโดดยิ่งกว่าเขียดก็นี่แหละครับ
คนจับ
คนจับครับ
อู้อันนี้เป็นผัก ที่เรียกผักอะไรเนาะเนี่ย กินได้นะกินกับลาบนะอร่อยแซ่บเลยครับพี่น้องนี่ผักนี่นะ
นี่ครับ
นี่ นี่เนี่ย มันเกิดตามธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยวเรา
ต้องขึ้นข้างบนนะ
ไปดูสิครับเพื่อนๆครับ
พื้นที่จะเดินยากหน่อยนะครับ
นี่มันฝนตกเนาะ
พออยู่ในคลองวันนี้ฝนก็เพิ่งตกด้วยครับ
ไหน ปุ๊บโอ้ย
โดดไปแล้วครับโดดไปแล้วครับ
ไปได้แล้วครับ ครับ นี่ผ่านไปเยอะมากเลยครับเพื่อน เมื่อกี้ไปเจอรอยช้างเราจะเจออะไรหรือเปล่านี่ มาที่ทุ่งครับตอนนี้ ตามมาครับ ไหนเนาะ นี่ เป็นรอย
อันนี้คือรอย
เท้าช้างนะครับเนี่ยเป็นลูกน่าจะเป็นลูกครับตัวนี้ คงไม่ใช่รอยเท้าอึ่งหรือเท้ากบแน่นอนครับ เอาแล้ว เรามาอยู่ที่ไหนกันนี่ คือ ถ้ามันมี แสงจันทร์นะครับมันไม่ค่อยออกครับเขียด ต้องหาในที่ลุ่มนะครับอานูนมีแสงจันทร์นะครับเพราะว่า ต้องอากาศร้อนๆนะครับแต่ว่าเราก็มาลองหาดูเดี๋ยววันนี้ก็จะจับได้หลายเติบอยู่ครับ
รอชมผลงาน
ครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะนี่มาดูครับเพราะว่าเราก็ตามจับมาได้เยอะนะฮะเนี่ยมูเตหนีช้างบ้างนี่ได้หลายตัวอยู่นี่ นี่นั่นน่ะนี่ เขียดนะครับเนี่ยโดดเนี่ยดิกๆเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าช่วงฝนตกก็ไปตามจับมาได้หลายเติบอยู่นะครับ ครับก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันดึกแล้ว ก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะนี่ ก็มานี่
สองถุง
ครับ2 ถุง เพราะว่า
เดือน
แสงจันทร์กระจ่างแล้วไม่ค่อยออกแล้วครับเขียดไม่ค่อยออก
เดือนก็ออก เดือนก็ออกจะหงายหน่อยนึง
ครับ
ครับโอเคครับ
ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับจะไปตามหาอะไรกันอีกจะตามจับลูกช้างหรือจะตามจับเขียดดีนี่ สวัสดีครับ